นี่ก็ โต๊ะตรงนี้นะครับอ่าหกตัวนะครับ นะครับในฝั่งขวานะครับของผมนะแต่ถ้าเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นฝั่งซ้ายนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีหนึ่ง สอง สาม ห้าตัวนะครับห้าตัวนะครับ อ่าเป็น
สามสี่ห้าหกตัวเป็นชิ่งเหล็กพี่
เป็น
ชิ่งเหล็กหกตัว
อ่าเป็นฝั่งนี้นะฝั่งซ้ายเป็นสนามแข่งขัน
หนึ่งสองสาม
เอออันนี้ก็ อ่าคนนี้นะครับคุณโกมาลพุทธนะครับเป็นผู้บริหารนะครับ หนึ่ง สี่ เจ็ด and Hotel นะครับ นะครับก็เดินเดินเดินทางมาถึงรอบแปดคนสุดท้ายนะครับของของวันนี้นะครับคือผมก็มาขออนุญาตเขาทำคอนเทนต์นะฮะก็จะโปรโมทเรื่องโต๊ะเรื่องอะไรให้นอกจากโต๊ะสนุกเกอร์ที่มี สิบสองตัวแล้วนะครับมีห้องห้องวีตัวเรายังมีโต๊ะพูลนะครับ
อ่า
อ่าโต๊ะพูลนะครับไว้รองรับนักท่องเที่ยวนะครับผู้ที่มาพักอยากจะหย่อนใจนะครับก็มาแทงโต๊ะพูลกันนะครับ อ่านะครับนี่เป็นมินิบาร์นะครับอันนี้ก็เป็นลูกค้านะครับที่มามาเล่นกันนะครับ นะครับ มักกี้สวยสาวนะไม่ใช่สาวสวยนะครับสวยมักกี้นะครับ นะครับ นะ
เขาแข่งนะครับ
อ่าเป็นบอสวิกรุ่นเก่านะครับบอสวิกรุ่นเก่านะครับ นะครับเป็นรุ่นเก่านี่ก็เป็นทีมงานนะครับ วัน สี่ เซเว่น ดูเคาน์เตอร์บาร์สวยมากนะฮะ เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะครับก็ นะครับ เดินเข้ามาได้เลยนะครับส่วน ท่านใด สนใจเรื่องไม้คิวนะครับ สนใจเรื่องไม้คิวที่นี่เขาก็มีบูธนะ
มีครับมีครับ
มีบูธนะครับ จำหน่าย คิวนะครับแล้วก็อ c เซสซอรี่ขออนุญาตเปิดประตูหน่อยนะเพราะมันมืดนะครับ
ได้ได้ได้พี่ได้
อ่า นะครับ
ได้ได้ได้
อ่า อ่านะครับ ก็ นะครับ
ครับ
มีคิวพู คิวสนุกนะครับกล่องคิวนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับก็ก็
ครับก็มีอุปกรณ์หลักๆก็จะมาจากทางพี่บอยภาษีเจริญครับผม
อ่ามา
ครับครับแล้วก็บริหารงานเป็นตัวแทนใหม่จากแจ็คบับขามา
อ่าฮะอ่าฮะครับครับ
ครับผม คิวโอมินก็มีคิวของแม็กซิมัสก็มี
มีทุกค่ายว่างั้น
เอเวอเรสก็มีมีทุกอย่างมีหลายหลายหลายคิว
อ่า มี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 หลายค่าย
ใช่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 
นะครับ และส่วน ส่วนในเรื่องของของการ รับซ่อม
ครับ
รับอะไรก็
ครับได้ครับเพจของพวกหมูคิวมีทีมงานดูแลให้ครับผมครับถ้าเกิดว่า
ติดต่อ อ่า อ่า ครบ ครบวงจรนะครับสำหรับ
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
สำหรับ หนึ่ง สี่ เจ็ด Hotel อ่ะทีนี้เรามาชมลานจอดรถนะครับใครคิดว่าไม่มีลานจอดรถไม่เชิญเลยนะครับลานจอดรถแบบกว้างขวางนะครับ
ได้ครับได้ครับ
โอโถงมากเลยครับลานจอดรถนะ นะครับ นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมข้างบนดีกว่า นะครับไหนๆเต็มที่แล้วครับ อืม อืม
พี่เปิดห้องแล้วเหรอ ข้างบนอ่ะ
ไม่ยัง
ยัง
<laughs> ไม่ผมจะพาไปดูว่า
โอ้พี่เลียวมากเลย
<laughs>
มีห้องว่างป่ะห้องว่าง ห้องไหนเก็บแล้ว โอ้จริงๆคือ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 ตอนนี้คือเราจัดการแข่งขันแล้วห้องมันเต็ม แต่พี่จะดูห้องผมกลัวเปิดไปปุ๊บแล้วยังไม่ได้เก็บ
อ๋อ อ่าไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อยอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่
เดี๋ยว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 ขึ้นไปเลยพี่ขึ้นไปเลย
มีไหมมีไหม
ไม่ไม่เลี้ยวไปเลยพี่เลี้ยวเลย
อ่า
สกปรกให้ดูแบบสกปรกไปก่อนเลย เออไม่ต้องดูสะอาดดูสกปรกไปเลย
<laughs> อ่า ส่วนนี้ก็ ส่วนนี้ก็พี่สิงห์นะครับพี่สิงห์พี่สิงห์ก็ ก็อยู่เป็นหรือว่าเป็นคนเก่าคนแก่ของวันโฟร์เซเว่นนะครับอยู่มานานแล้วนะครับ
เบอร์อะไร ใกล้สุดอะ อะไรเขียนว่าอะไร ฮะ
อืม
ห้องอะไรเบอร์หนึ่ง ไม่ห้องหนึ่ง
นะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในระยะเวลาที่ ที่ยัง ยังไม่มีลูกค้านะครับอยู่ในช่วงแข่งนะครับสเตเดียมก็อยู่ข้างล่างโอโถมากครับส่วน คนนี้นะครับก็คือคุณแมนนะครับ แมนชั่นเออนะครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเจ้าของค่ายแมนชั่นนะครับรายการที่ส่งกี่คนครับ
สิบแปดคนครับ
พร้อม เป็นสปอนเซอร์
ถูกถูกครับถูกครับ
นะครับอ่านะครับสนับสนุนกีฬานะครับ
ครับ
เออ ใครสนใจจะติดต่องานบริษัท ซี อี
กรุ๊ปสปายครับ
อ่าทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
อ่างาน อ่าในนิคมอุตสาหกรรมครับงานเบลลิ่งทั้งหมด
อ่าติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวเราท้ายๆรายการเราก็จะบอกเรื่องของเบอร์โทรที่ติดต่อนะครับแต่คนนี้ตัวจริงนะครับบอสใหญ่นะนะครับ
ครับ
อืมนะครับตอนนี้
ไปไปไปพี่ไป
ประธานชมรมสนุกเกอร์จังหวัดระยองก็ ไม่ได้นัดหมายนะครับเขาบอกพี่เลียวมากดูทางขึ้นนะครับคลาสสิกนะครับครับคลาสสิกมากนะครับ
พาไป ไปเลยไปเลย
อ่าส่วนตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ ประวัติศาสตร์นะครับถ้วยรางวัลต่างๆนานานะตั้งแต่ยุคนู้นยุคนี้นะครับ
โอ้ตั้งแต่ตั้งแต่คิวทองครับอันนี้
อ่า
ตั้งแต่คิวทอง
นะครับคุณโกก็ได้เก็บไว้นะ
ได้ได้
อ่านะครับ
ตั้งแต่ยุคยุคยุคคนนี้ฮะ
อ่า
อันนี้คิวทองแล้วก็พี่โอระยอง
อ่าส่วนพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ รับรองนะครับ
นั่งเล่นดิ
อ่าแล้วนั่งไว้นั่งเล่นนะครับรอเมียอาบนงอาบน้ำก็ว่าไป
มีห้องวีข้างบนนิดหน่อย
อ่านี่ครับนี่เป็นห้องวีนะ โอ้โห
อันนี้เอาไว้แบบ จริงๆเหมือนเป็นห้องแบบไว้เอาไว้ ดื่มสังสรรค์กันมากกว่า
อ่าเหมือนแบบว่าห้องนี้แต่ขาดถ้ามีคาราโอเกะแจ๋วเลยเนี่ย นะครับ
เป็นไง เรียบร้อย
นะครับก็สิบสามครับเลขสิบสามนะครับเพราะโต๊ะเขามีสิบสามตัวนะครับ อ่านี่ห้องเบอร์นะครับห้องก็แต่แต่งสวยมากนะครับ
ที่นัมเบอร์ครับสาม
อ่า แต่ฝรั่งไม่ชอบ
ไม่เป็นไร
นะครับนี่ตกแต่งนะครับ
เราไม่ถือเราไม่ถือ
ข้างบนมีสิบสามห้องนะครับท่านผู้ชม
สิบสิบสิบสองห้อง
เอาสิบสองห้องสิบสองห้องนะครับ
สิบสามเลยเป็น วี ไอ พี สนุกเกอร์
อ่านะครับ นี่ก็
อันนี้ก็เป็นห้องพัก
อ่าอันนี้ชมห้องพักนะครับ นี่นะครับ อ่าห้องอาบนงอาบน้ำสุขภัณฑ์นะครับดู
เน็ตหมดมันไม่มีเน็ตแล้วเนี่ย
สะอาดสะอ้านนะครับ
เน็ตหลุดแล้วถูกไหมเน็ต
หลุดแล้วเหรอ
หลุดป่ะ
เอา
อ๋อจากข้างล่างขึ้นมามันหลุดต้องต่อข้างบน พี่ต้อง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 ปิดเป็นเน็ตของพี่เป็นเน็ตเป็นเน็ตเป็นเน็ตของตัง
เป็นเน็ตมึงมี